โอเคครับ ตามนั้นข่าวออกแดงนะครับ
มันอยู่ไหน
ดอลลาร์อ่อนทองขึ้น ทีนี้ไปรอลุ้น fed ข่าวพูดไม่มีใครเดาได้นะครับ
เอาดิ
ทีนี้ตามเทคนิคแล้วเนี่ย แดงก็จริงนะ แต่มันก็ยังไม่ยอมกระยึกกระยักบินนาทีนะ เนี่ยกรอบมันอยู่ตรงเนี้ย 2006 2009 นะครับราวๆเนี้ยราวๆเนี้ย ถ้าเป็น MT4 เหรอ
อย่า drop ลูกนะ อย่านะ
week มันก็มีไส้มาให้นิดนึง แปลกไหมข่าวออกแดง แต่ทำไมทองไม่บิน ใช่ เพราะว่ามันสุดแนวต้านแล้ว
เอาอีกแล้วแอล ไอ้สาสอนอยู่แล้วนั่นน่ะ
ถ้ามันจะบินอีกก็ Amazing แล้วล่ะ ทีนี้รอข่าวต่อไปตี 2นะครับ sell stop รอไว้เลยแล้วไปนอนได้เลยนะครับ ใต้ trend line หรือนู่นนี่นั่น
ขึ้นมาแอล
up to you นะ เพราะว่าผมคาดว่านะครับ Time Frame Week มันยังขึ้นไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องลง ถ้ามันหลุด
ขับเรือไปดีกว่าไหม
2009 2010 ไปได้ผมยอมแพ้เลย หรือถ้ามันเลยไปอีกนิดนึงก็อ่ะ 2017 อ่ะ เต็มที่อ่ะ แล้วมึงก็ลง
ไอไม่รู้ไอมาแถวไหนอ่ะ
ประมาณนี้นะ โอเค แผนให้ประมาณนี้sell stop รอนะครับ อย่า sell limit เพราะว่าถ้า sell limit ก็ได้ แต่ว่าต้องสูงนิดนึง แต่จะเกี่ยวติดหรือเปล่าผมไม่รู้ไง ก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะ เพราะว่าใน MT5 ผมเนี่ย มันยังไม่หลุดนะครับ มันยังไม่หลุดโซน Supply Demand หรือกรอบแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันย่อก็คือสับขาหลอกกันทั้งโลกเหมือนกันข่าวแล้วยังไงอะเทคนิคกินหมดแหละ ประมาณนี้นะ Good night.